ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้เราจองร้านอาหารอยากทำแต่ไม่อยากกิน by Chef Big ไว้นะฮะ เราจองไว้ตอน 5:30 นะครับ แต่ว่าเรามาถึงใกล้ๆร้านเนี่ยเร็วไปนิดนึง ตอนนี้ประมาณบ่าย 3นะฮะ เลยไปแวะร้านกาแฟสักร้านหนึ่งก่อน เดี๋ยวเราจะพาไปนะครับ ร้านนี้ชื่อ Double Slash เนี่ยผมรู้จักอยู่แล้วนะครับ จะอยู่แถวใต้สะพานพระราม 8 นะ ร้านสาขาที่ผมไป แต่ว่าอันนี้เป็นอีกสาขาหนึ่งแถวพระราม 3 นะครับ ก็คือเป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟที่อยากจะแนะนำคือกาแฟที่นี่ดีเลยนะครับ แต่ว่าเวลามาที่เนี่ยเขาก็จะมีข้อปฏิบัติหน่อย เนื่องจากช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เมนูที่ผมชื่นชอบนะครับจะเป็น Afternoon Yuzu นะฮะ ตัวนี้จะเป็น cold brew แล้วก็จะมีใส่แบบยูสุด้วยนะครับ ก็จะเป็นกาแฟแล้วก็มียูสุกินง่ายเบาๆนะครับ เมนูร้อนก็มีนะครับ เป็นพวกลาเต้พิกาโลพวกนี้ก็ทำออกมาค่อนข้างดีเลย รวมถึงเมนู dirty ที่หลายๆคนชอบสั่งก็มีเช่นกันนะครับที่นี่ เมนูที่ไม่ใช่กาแฟก็มีนะฮะ ยังไงก็ไปลองเลือกรับประทานกันดูได้นะฮะ ตอนนี้ 5 โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปที่จอดรถของร้านอยากทำแต่ไม่อยากกินกัน เราจะใช้เวลาขับจากร้านกาแฟไปที่จอดรถเนี่ยประมาณ 10-15 นาทีไม่น่าเกิน เนื่องด้วยร้านอยากทำแต่ไม่อยากกินเนี่ยเขาจะเป็นบ้านนะครับ เป็นโรงพิมพ์ก็คือด้านล่างจะเป็นโรงพิมพ์ และร้านอาหารเนี่ยจะอยู่ชั้น 2 นะครับ รับได้ประมาณสูงสุดประมาณ 24 คนนะฮะ ดังนั้นที่จอดรถบริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีค่อนข้างน้อยนะครับ เขาก็จะมีที่จอดรถที่เขาไปติดต่อไว้แล้ว เป็นลานจอดรถ ก็มีเสียค่าจอดรถ แล้วก็หลังจากนั้นก็เดินไป หรือว่าสมมุติถ้าคุณไปหลายคนเนี่ย คุณก็ไปจอดรถที่ตรงนั้น แล้วก็ขับไปสักคันหนึ่ง เพื่อที่จะไปที่ร้านอยากทำแต่ไม่อยากกินนะครับ ก็จะสะดวกดี ที่คุณเห็นกันอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็คือเป็นที่จอดรถนะฮะ ออกจากที่จอดรถเนี่ยเลี้ยวไปทางซ้าย แล้วก็ไปตามทาง สมมุติถ้าใครเปิด Google Map ก็ไปตาม Google Map ได้เลยนะครับ คิดว่าไม่หลงนะ Google Map บอกทางค่อนข้างชัดเจนมาก ส่วนตัวนะฮะ แนะนำว่าให้ไปพอดีพอดีเวลา เพราะว่าอย่างของผมเนี่ย นัดไว้ตอน 5:30 นะฮะ ไปถึงเนี่ยคือผมไปถึงก่อนเวลา เขาก็ยังไม่สามารถให้เราขึ้นไปด้านบนได้นะฮะ เพราะว่าเขายังจัดเตรียมสถานที่ไม่เรียบร้อย ได้ขึ้นไปประมาณ 5:30 แทบจะพอดีเวลาเป๊ะเลยนะฮะ แล้วก็แนะนำนะครับ เวลาไปขอให้มาพร้อมๆกัน สมมุติเราจองไป 6 คนเนี่ย ให้มา 6 คนพร้อมกันเขาถึงเริ่มเสิร์ฟนะฮะ ถ้ายังมาไม่ครบเขาจะยังไม่เริ่มเสิร์ฟนะฮะ อันนี้จะอยู่ขวามือจากที่เมื่อกี้เห็นนะฮะ อันนี้บริเวณด้านหน้านะครับ อย่างที่เห็นด้านล่างเป็นโรงพิมพ์นะครับ ได้เวลานะฮะ เราก็เดินขึ้นไปชั้น 2 เลยก็เดินเรียงขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนเป็นบ้านนะครับ เราก็เดินผ่านห้องสต็อกของเขา เดินผ่านครัวเขา ก็นี่ตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นครัวนะฮะ เดินเข้าไปก็จะเป็น ห้องตรงนี้ก็จะมีด้านขวามือเนี่ยจะเป็น station ที่เขาทำอาหารกัน แล้วตรงนี้บริเวณตรงนี้จะเป็นโต๊ะสำหรับ 12 คนนะ เป็นโต๊ะใหญ่ แล้วก็จะเป็นโต๊ะเล็กอยู่ด้านในสำหรับ 6 คนกับ 6 คนนะฮะ สมมุติถ้าคุณอยากจะเดินออกมาถ่ายรูปก็ใส่หน้ากากแล้วก็ออกมาถ่ายรูปได้ แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากออกมาเนี่ยเขาก็จะมีทีวีถ่ายทอดสดให้คุณดูเลย เหมือนแบบเราไปเรียนพิเศษสมัยก่อน ใครจะทานไวน์นะครับที่ร้านก็มีไวน์ให้เราเลือกด้วยนะฮะก็ขายเป็นแก้วๆด้วย แต่ว่าถ้าจะเอาไวน์มาเองเนี่ยเขาฟรีให้ 1 ขวดแรกนะครับ เชฟที่ทำอาหารให้เราวันนี้นะครับคือเชฟบิ๊กนะฮะแล้วก็จะรายล้อมไปด้วยลูกมือของเขานะครับ จานแรกพร้อมเสิร์ฟแล้วนะฮะเขาก็จะจัดมาเรียบร้อย แล้วก็จะนำเข้ามาให้เราที่โต๊ะนะฮะแล้วก็จะมีเชฟโบ๊ทเป็นคนอธิบายว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีคล้ายๆปอเปี๊ยะละกันเรียกง่ายๆนะครับด้านขวาก็จะมีปลาฮามาจิจะมี2ส่วนด้วยกันนะฮะขนาบด้วยตัวมะเขือเทศนะครับแล้วก็สิ่งที่ทานไม่ได้คือจุกมะเขือเทศแล้วก็ขวาสุดด้านล่างสีขาวๆนั่นคือไอศครีมนะฮะก็ทานได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องลำดับขั้นก็ทานคลุกเคล้ากันไปนะครับ ปอเปี๊ยะเนี่ยใช้มือรับประทานง่ายนะครับเพราะก่อนหน้านี้พี่เติ้ลใช้ส้อมกับมีดหั่นแล้วมัน กรอบแล้วมันก็เลยกระเด้งตกจานไปเลยอดกินนะฮะส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็ใช้ส้อมกับมีดตัดได้นะฮะก็เอาจุกมะเขือเทศออกก่อนตัวมะเขือเทศนี่ทำได้ออกมาอร่อยมากนะครับแล้วก็ตัวฮามาจิเนี่ยจะมี2 texture นะครับเขาจะเอามาคนละส่วนกันจานนี้ถือว่าอร่อยมากๆทุกคนชอบนะครับ จานต่อไปจะเป็นฟัวกรานะฮะนี่อยู่ระหว่างเตรียมของ นี่เอามาให้ดูก่อนนะฮะนี่ยังจัดจานไม่เสร็จแต่อยากให้ดูว่าชิ้นฟัวกราเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะฮะแล้วตัวขนมปังด้านล่างเนี่ยก็คือกรอบและซอสข้างๆเป็นซอสเสาวรสนะครับก็คือมีความเปรี้ยวตัดกับฟัวกรา ตับห่านที่เขาใช้นะครับบอกมาจากฟาร์มที่ของมันหายากนะครับเนื้อมันจะแน่นมากแล้วก็กลิ่นสาบน้อยมากนะฮะความสุกที่ทำมาก็กำลังดีนะโดยส่วนตัวเนี่ยคือชอบความสุกระดับนี้นะแต่ว่าก็จะมีเพื่อนบางคนเนี่ยที่รู้สึกว่ามันสุกไปนิดนึงนะแต่โดยส่วนตัวของลุงม้าเนี่ยความสุกประมาณนี้คือมันแน่นกำลังดีนะครับทานกับซอสรอบๆนะฮะกำลังดีมากที่มันเป็นซอสเสาวรสแล้วก็มีชิ้นมะม่วงแล้วก็มีโฟมยูสุแบบออกหวานอมเปรี้ยวทานคู่กันอร่อยครับ แต่ถ้ามีคนไม่ทานฟัวกรานะฮะวันนี้เขาก็จะเปลี่ยนเป็นปลามาให้นะครับส่วนเมนูปลานะครับก็เป็นปลากุสล่านะครับหนังกรอบอร่อยนะครับทำออกมาได้ดีเช่นกัน เมนูต่อไปนะฮะได้แรงบันดาลใจมาจากเชฟท่านนี้นะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นซุปนะครับข้างบนเนี่ยจะเป็นแป้งครอบไว้แบบแทนหม้อแรงดันนะครับด้านบนก็จะเป็นตัว scallop มาจากฮอกไกโด ตัวหอยที่เสิร์ฟนะครับมันจะเป็นแบบซาซิมินะครับก็คือมันยังไม่สุกมากวิธีทานก็คือเจาะรอบๆหอยนะครับให้หอยมันตกลงไปในซุปด้านล่างซึ่งมันมีความร้อนค่อนข้างมากนะแล้วตัวหอยมันก็จะค่อยๆสุกเรื่อยๆเราชอบทานความสุกระดับไหนเราก็ทานตอนนั้นนะฮะเอาตัวขนมปังเนี่ยทานกับตัว ซุปต้นกระเทียมก็อร่อยนะครับซุปต้นกระเทียมมันก็จะออกเบาๆนิดนึงกินง่ายๆนะครับแล้วก็ตัวขนมปังรอบๆนี่ก็คือกรอบอร่อยมากนะครับเมนูนี้กินไปเพลินไปนะฮะ เมนูต่อมานะครับเขาจะใช้เจ้าตัวนี้เป็นเส้นพาสต้าเล็กๆนะครับมาทำแบบเป็นริซอตโต้แล้วก็มีเจ้าตัวนี้ครับเป็นเห็ดนะครับเป็นเห็ดเมเร่นะครับก็เอามาทำตัวเห็ดนี้ texture อร่อยดีนะครับแล้วก็ตัวพาสต้าที่เอามาทำแทนข้าวที่ทำริซอตโต้ ก็อร่อยดีนะครับแต่ว่ามัน texture มันไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ มาถึงอาหารคาวสุดท้ายที่อยู่ในคอร์สนะครับก่อนที่จะจบด้วยของหวานอีกหนึ่งชนิดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือน signature ของทางร้านเลยนะครับจะเป็น beef Wellington นะฮะอันนี้เขาก็จะมีทำแบบเขียนคำด้วยแล้วก็อันนี้นะเอากระดาษทิชชู่เปียกวางที่ โต๊ะก่อนแล้วก็เขียงลงเพื่อเขียงมันจะได้ไม่ลื่นไปลื่นมาเวลาหั่น beef Wellington นะครับนี่น่ากินมากๆนะฮะเชฟก็กำลังหั่นนะครับด้านในนี่สุกกำลังพอดีเลยนะฮะแล้วก็มีไส้แล้วก็ตัวแป้งเนี่ยมันก็ดูไม่แฉะจนเกินไปนะครับนี่ลองหั่นดูนุ่มมากนะฮะทานพร้อมซอสแล้วก็ตัวมันบดนี่คืออร่อยมากๆนะครับอันนี้ถือว่าเป็น beef Wellington ที่ทำออกมาแล้วอร่อยมากเจ้าหนึ่งนะฮะที่เคยได้รับประทานนี่ แต่สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อวัวนะฮะเขาก็จะมีเป็นจานนี้มาให้เป็นเป็ดนะครับก็คือทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะหนังกรอบเนื้อนุ่มอร่อยมาก ปิดท้ายด้วยไอศครีมนะฮะรสชาติหวานอมเปรี้ยวนี่ถือว่าเป็นการปิดคอร์สเมนูได้อย่างสมบูรณ์แบบนะฮะดูอาจจะรายการเมนูเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะแต่ทานจริงๆแล้วอิ่มพอสมควรเลยนะครับ ถ้าใครดูเมนูแล้วว่ามันมีรายการอะไรบ้างนะฮะเรารู้สึกว่ามันยังไม่พอสำหรับที่จะรับประทานเนี่ยก็ก่อนที่จะไปเนี่ยก็สอบถามได้ว่ามีเมนูพิเศษอะไรจัดให้ได้บ้างนะฮะส่วนเมนูตัวนี้ก็คือเป็นสปาเกตตี้โคตรปูนะฮะก็คือจะเป็นสปาเกตตี้แล้วก็มีเนื้อปูตัวนี้รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้สั่งไว้ก่อนก็คือเราไปถามเขาวันที่เราไปเนี่ยตัวเลือกมันก็เลยมีไม่เยอะนะฮะแต่ว่าจานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจานที่อร่อยมากๆเช่นกัน
ค่ะ เมนูที่ชอบนะคะ เมนู starter นะคะ จริงๆชื่ออื่นนะ แต่ว่าไม่รู้จำได้แต่แค่ฮามาจิ
ชอบเมนูไหนจ๊ะ
จริงๆชอบทุกอันนะแต่ว่าชอบสองอันชอบเป็ด แต่ว่าไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรขออภัยแต่ว่ามันมีดอกที่เป็นแบบว่าดอกซูกินี่แล้วข้างในก็เป็นแบบ duck confit อร่อยดีแล้วก็ชอบพาสต้า
ชอบเมนูปลาฮามาจิครับ
เหมือนกันค่ะ
อืม beef Wellington ก็ชอบครับ
แล้วก็ชอบสปาเกตตีค่ะ
อืม เออสปาเกตตี้โคตรปูอร่อยมากครับ
โคตรปู
สวัสดีค่ะ
ชอบจานไหนครับ
ชอบจานแรกค่ะแล้วก็ จานสปาโคตรปูจานสุดท้าย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จานแรกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะทุกคนชอบตอบเป็นเสียงเดียวกันหมดเลย จานฟัวกราเนี่ยอาจจะเสียงแตกเล็กๆนะแต่โดยส่วนตัวลุงมาก็ชอบจานนี้นะถือว่าเป็นสเต็กฟัวกราที่อร่อยมาก เมนูซุปตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูที่อร่อยเช่นกันนะฮะตัวแป้งอร่อยมากแล้วก็ซุปก็ไม่ข้นจนเกินไปนะครับรสชาติกำลังดี เมนูจานกุ้งอันนี้นะก็ยังถือว่าอร่อยเช่นกันนะครับอยู่ในมาตรฐานแต่แบบด้วยเมนูอื่นอ่ะมันโดดเด่นกว่าก็เลยโดนกลบไปพอสมควร ตัว beef Wellington นะถ้าโดยส่วนตัวลุงมาก็ถือว่าเป็น beef Wellington ที่ดีที่สุดในประเทศไทยที่ลุงมาเคยกินแล้วกัน ส่วนของหวานก็ถือว่าเป็นเมนูที่ปิดท้ายได้อย่างสวยงามนะฮะ แล้วก็เมนูที่สั่งเพิ่มนะครับสปาเกตตี้โคตรปู ตัวรสชาติสปาเกตตี้ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ใครสนใจจะไปลองฝีมือเชฟบิ๊กนะฮะ ก็เข้าไปใน Line Shopping แล้วก็ไปจองวันกันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง chef's table ที่ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับ สวัสดีครับ